ครับสบายดีหมู่เพื่อนสาวโซเชียลทั้งหลาย มื้อนี้การก็มาอาบน้ำลีกเนาะ มารีวิวน้ำลีกว่ามันเป็นตามาลินแนวใด เบิ่งนี่เลย สิละ น้ำใสดี น้ำเย็นดีเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฤดูหนาวเนาะ อากาศหนาวจัด
เจ้าอาบ่
โคตรดีเลย
ดาวเฮือกแล้วโอด
บรรยากาศถ่ายเบิ่งโอ้ยสิลอยน้ำให้เบิ่ง <laughs> เอาโทรศัพท์ลอยไปนำโอ้ไหลลงเลยไหลลงเลย บรรยากาศดี แต่เสียที่กูบ่มีแฟน ลืมเอาแฟนอยู่เรือนมา หมายถึงพัดลมมันนะ อืมก็บ่มีแท้เนาะ อ้าวถ่ายทางลุ่มให้เบิ่งนี่ อันนั้นจะเป็นถ้ำผาเหลืองผาตึงนั่นน่ะถ้ำผาตึงเด้อโคตรดีเลยนะ อาบน้ำโคตรสดชื่นดีบ่มีหยังถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะถ่ายให้เบิ่งแต่น้ำน้ำลีกกับถ้ำผาเหลืองเนาะเนาะโอเคเนาะฮอดสามนาทีแล้วโอเคบาย เจอกันคลิปใหม่เด้อ